เดี๋ยวพามากดกาแฟเย็นในใน Family Mart ที่ญี่ปุ่นนะฮะ เริ่มแรกเรามาเอาน้ำแข็งก่อนนะ ว่าเราจะเอาไซส์อะไรเนี่ยผมเอาไซส์ L นะ เมื่อเราได้ไซส์ใช่ไหมเราก็ไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ บอกว่าอ่าเป็น เนี่ยนะฮะ เป็นกาแฟจากนั้นนะครับ จ่ายเงินเสร็จ เดี๋ยวเราก็มา เนี่ยนะ
สองคนมา
เดี๋ยวฉีกฉีกกัน อ่าฉีกเสร็จนะครับ แล้วก็เอาใส่ในเครื่องเลยนะ แล้วก็กดตามไซส์นะครับ อย่างของเราเป็น Ice Coffee นะฮะ เนี่ยนะครับ ของเราเป็น Black Coffee นะครับ เป็น Ice Coffee ไซส์ L เราก็กดตามไซส์เลยนะ ก็จะลง เดี๋ยวรอก่อนนะฮะ นี่เห็นไหมมันก็จะมี Ice Coffee Ice Coffee Latte นะฮะ แล้วก็มีกาแฟร้อนเป็น Hot Latte นะ เป็นพวก dark พวก standard นะเนี่ยกาแฟกำลังลง ไอ้พวกฝากับหลอดเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีแยกเนาะแต่ละไซส์ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์ S M L ก็จะมีแยกให้นะครับว่า เป็น ร้อนหรือว่าเย็นนะ ถ้าเสร็จแล้วจะมีสัญญาณดังตีด ลงมาเลย มาเสร็จแล้วก็ปิดฝาเนาะ อาจจะฝามาผิด
มันบอกว่าไซส์ L ปะล่ะ
ได้แล้ว เนี่ยพวกหลอดพวกอะไรอยู่ตรงนี้นะฮะ หลอดเล็กหลอดใหญ่ พวกน้ำตาล พวกไซรัปนะฮะโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีกดกาแฟที่ Family Mart ที่ ญี่ปุ่นนะฮะ